Mari-P Channel ลิขิตรักเหนือมังกรตอนที่ สี่สิบสาม ก่อนกำหนด ไอ้กระจกนี่มันใช้งานยังไง ทำไมมันทำอะไรไม่ได้เลย เหอปิงปิงมองกระจกในมือของตัวเอง กระจกสวยงามที่ประดับอัญมณี ที่ผ่านมามันไม่เคยส่องแสงใดๆ จนมาถึงวันนี้ วันที่อัญมณีใจกลางของกระจกส่องแสงจนสว่างจ้า แต่มันกลับแค่สว่าง แม้พยายามมานานก็ไม่มีสิ่งใดคืบหน้า นอกจากเห็นอะไรแปลกๆที่สะท้อนออกมาจากกระจก ฉันจะใช้ไอ้กระจกนี่ยังไง หรือมันต้องมีตัวแปรอื่น สิ่งที่เธอพยายามที่จะคิด แต่คิดยังไงก็คิดไม่ออกว่ามันมีตัวแปรอะไร แล้วก็มีคนเดียวที่จะรู้ได้ คือคนที่เคยใช้มัน แต่แวบเดียวที่เธอพลิกกระจกกลับมาก็เห็นภาพแปลกๆที่เป็นเหมือนเพดานห้อง ที่ไม่ใช่ห้องที่เธออยู่ มันยิ่งทำให้เธอมั่นใจว่ากระจกนี่จะพาเธอไปหาคนรักของเธอได้ แต่จะต้องทำยังไงให้กระจกมันพาเธอไปอีกฝั่งของกระจกที่สะท้อนภาพอยู่ตอนนี้ อาซอปิงปิง พวกมันพานางผู้หญิงคนนั้นไปหาหมอแล้ว ลูกน้องที่เดินมารายงานถึงสิ่งที่เธอให้ติดตาม หญิงสาวที่เคยผ่านกระจกมา พวกมันมีการคุ้มกันเยอะแค่ไหน เหอปิงปิงถามคนเป็นลูกน้องที่ตอนนี้ทำหน้าหนักใจ น่าจะเป็นร้อย พวกมันระวังตัวกันน่าดู รถตู้สามถึงสี่คัน ถ้าเล่นไม่ใช่ง่ายๆแน่ พวกมันระวังตัวกันมาก ซ้อจะเอายังไง เล่นพวกมันเลยไหมอาปิงลูกน้องคนสนิทของสามีเธอพูดขึ้น ไม่มีหมาโง่ๆให้หลอกใช้แล้วสิ ฉันจะไม่เอาคนของเราเข้าไปเสี่ยง ตอนนี้เราปล่อยไปก่อน ถ้าท้องแก่ยังไงก็ต้องมาตรวจที่โรงพยาบาลทุกอาทิตย์อยู่ดี เราจะเลือกช่วงที่พวกมันชะล่าใจ แล้วค่อยลงมือ เงินที่เราได้จากมันมา พักที่นี่ได้อีกยาว เหอปิงปิงนั่งไขว่ห้างในบ้าน ที่ตอนนี้มีเธอเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียว กับลูกน้องนับสิบ หญิงสาวในวัยเพียงยี่สิบปลายๆกับชายฉกรรจ์มากมายที่อยู่ข้างกายเธอ ความดื้อรั้นที่จะเอาสามีของเธอกลับมาทำให้เธอแทบจะเสียทุกอย่าง จากอำนาจยิ่งใหญ่ที่ตอนนี้แทบไม่เหลืออะไร แม้เธอจะอยากหยุด ขอแค่เพียงได้คนรักของเธอคืน แต่มันกลับทำไม่ได้อีกแล้ว เพราะพวกเธอสูญเสียมามากแล้ว พวกลูกน้องแค้นพวกมันมาก ขอเพียงแค่สั่งพวกเราก็พร้อมที่จะไปฆ่ามัน อาปิงพูดถึงสิ่งที่เขากับลูกน้องต้องการ ซึ่งเจตนาของลูกน้องมันไม่ใช่การเอาสามีของเธอกลับมาอีกแล้ว พ่อฉันที่จีนเป็นยังไง เหอปิงปิงเปลี่ยนเรื่องทันที สบายดีครับ สบายกว่าพวกเราเยอะ ที่ต้องมาอัดกันอยู่ในบ้านบนเขาแบบนี้ กระผมว่าเราร้างแค้นและซ้อก็หักห้ามใจไว้บ้างก็ดี เฮียเขาไปนานแล้ว เขาอาจจะตายไปแล้วก็ได้ แต่ซ้อยังสาวยังสวยยังมีผัวได้อีกเยอะ ตลกมากไปไล่สวะเอ้ย ฉันรักผัวของฉันดีๆมายุให้มีผัวใหม่ทำไม แต่ลูกน้องทั้งหมดของซ้อฟังไอ้สวะคนนี้ไม่ใช่ซ้ออีกแล้ว อาปิงเดินจากไปพร้อมกับทิ้งประโยคหนักอึ้งให้เหอปิงปิง ไอ้พวกชั่ว คนที่พวกแกบอกว่าตาย นั่นคือคนที่เลี้ยงพวกแกมานะ ผัวฉันเป็นเจ้านายของพวกแกนะ ด้านหมินหมิน หาเหอปิงปิงเจอไหม เสียงของเฮียริวที่แอบคุยโทรศัพท์กับพี่แอลในความมืด ทำให้ฉันต้องหอบท้องเข้าไปแอบฟังใกล้ๆเฮียกำลังตามหาเหอปิงปิงอย่างนั้นเหรอยังไม่เจออีกเหรอ นางไปอยู่ที่ไหนกัน ในร้านของไอวิวทุกร้านก็ไม่เจอเซฟของเราพวกวูฟเองที่ตอนนี้ก็จนปัญญาหาจนแทบจะพลิกเกาะแล้วครับทุกซอกทุกมุมหาทั่วหมดแล้วครับแต่ยังไม่เจอแม้แต่เงาเสียงของพี่แอลบ่งบอกถึงความหนักใจ กูไม่เสียดายเลยถ้าพวกมันจะกระจกแล้วหายไปแต่กูกลัวมันจะนำมาซึ่งปัญหาให้กับหมินมินภายหลังจะพาหมินมินออกไปกินข้าวหรือทำอะไรที่อยากทำก็ไม่กล้าเลยสินแสเตือนเรื่องน้ำกูก็ยิ่งกลัวกูเป็นพวกจินตนาการสูงตอนนี้กูระแวงไปหมดแล้ว ที่แท้ก็เพราะว่าเฮียห่วงข้าน่ารักจังเลยข้าควรจะไปนอนให้เฮียได้ทำงานของตัวเองได้อย่างเต็มที่ ข้าเดินไปที่ห้องนอนของตัวเองแต่ลูกชายข้ากลับแข็งกลมเหมือนลูกบอลอีกแล้ว แม้จะไม่ได้เป็นทีๆแต่ช่วงนี้ก็เป็นบ่อยๆอย่าเพิ่งรีบออกมานะลูกอยู่ข้างในนั้นไปก่อนอยู่ให้ครบสี่สิบสัปดาห์นี่เพิ่งจะสามสิบสองสัปดาห์เองอดทนอีกนิดอดทนอยู่ในนั้นอีกสักเดือนนะลูกนะ เช้าวันต่อมา ริวป้าจะให้แกไปคุยกับท่านนายพลวันนี้ว่างเข้าไปไหม ได้โปรดช่วยนัดล่วงหน้านะครับคุณชิงหลงกระผมนั้นมีนัดแล้วจะพาหมินหมินไปโรงพยาบาลวันนี้หมอนัดแล้วกลับมาถึงก็จะอยู่บ้านให้เมียอ้อนเมียไม่อ้อนมาหลายวันแล้วหงุดหงิดจะแย่อยู่แล้วได้โปรดนัดล่วงหน้าตอนนี้กระผมไม่ว่าง คนที่ตอบท่านชิงหลงโดยที่ข้ายังนั่งอยู่ข้างๆแปลว่าอะไรบอกให้ข้าอ้อนอย่างนั้นเหรอแต่ท่านเรียวงานเยอะทุกวันใครจะกล้าอ้อน งั้นก็ให้ไอ้นายพลนั่นรอไปก่อน ฉันอยากให้อาฟงไปมากกว่าฉันคิดว่ารับแค่ช่วงนี้ก็แค่ไม่นาน แล้วจะส่งต่อให้อาฟงแล้วแต่อาฟงเทียนเป็นคนใจดีเกินไปใจอ่อนเกินไปฉันจะทำยังไงดีฉันแก่มากแล้วฉันอยากมีเวลาที่สงบสุขมีเวลาอยู่บ้านเลี้ยงหลานเหมือนคนอื่นอยากพาเมียไปเที่ยวรอบโลกบ้างทำงานมาทั้งชีวิตเบื่อจะแย่แต่ตอนนี้ไม่มีใครเหมาะสมเลย <sighs> ท่านชิงหลงถอนหายใจออกมากับหน้าที่อันใหญ่หลวงที่ตัวเองเพิ่งจะได้รับมาแต่ท่านชิงหลงกลับไม่มีความสุขเลยแม้แต่น้อย ป้าได้นั่งบนจุดสูงสุดเลยนะ ไม่อยากได้ฉันมีความสุขที่เห็นไอ้กินใส่หมวกขี้ด้วยหน้าตาขมขื่นมากกว่า ท่านชิงหลงมีรสนิยมในการใช้ชีวิตที่เป็นอันตรายต่อกระผม แล้วไม่น่าคบเอาซะเลยเชื่อเถอะครับกระผมจะไม่ใส่มันอีกแล้ว <laughs> ท่านพ่อบ้านกินลินชาพร้อมกับสีหน้านิ่งเรียบไม่สบอารมณ์ แต่ท่านชิงหลงกลับพอใจอย่างเห็นได้ชัดผู้ใหญ่เนี่ยน่ารักกันจังเลยช่วงนี้ไปโรงพยาบาลแทบทุกอาทิตย์เพื่อดูอาการแม้ท่านหมอพิงพิงที่เป็นหมอที่เก่งแต่ก็ไม่ได้เก่งเฉพาะทางด้านการตั้งครรภ์ต้องไปหาหมอหญิงอีกท่านที่ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลตอนนี้ใกล้เต็มทนคุณหมอได้บอกว่าอาจจะมีการเจ็บเตือนหรือท้องแข็งเป็นระยะอย่ากังวลถ้าถุงน้ำคร่ำแตกให้มาที่โรงพยาบาลได้เลย แล้วหมอว่ายังไงจะคลอดเมื่อไร หมอบอกว่าเด็กกลับหัวเตรียมคลอดแล้วเตรียมคลอดอะไรนี่แค่สามสิบสองวีคหนักแค่ หนึ่งจุดแปด กิโลฉันอยากจะให้อยู่นานกว่านี้อีกสักเดือน มือใหญ่เอื้อมมาลูบท้องของข้าแล้วมองหน้าข้าอย่างหนักใจปัญหาอะไรเฮียก็แก้ได้คงจะมีแค่เจ้าตัวน้อยที่อยู่ในท้องของข้าที่แก้ไม่ได้ จะใช้วิธีไหน ก็แก้ไม่ได้นอกจากจะยื้อกันไปให้ได้ยาวที่สุด ข้าจะไม่ท้อเฮียกับลูกสู้ขนาดนี้ข้าเองก็ต้องสู้ เมื่อถึงเวลาท่านริวพาข้ามาขึ้นรถที่จอดรออยู่หน้าบ้านเพื่อที่จะไปโรงพยาบาลในรถสีกรมคันเดิม เพิ่มเติมคือขบวนของผู้ติดตามเป็นรถตู้อีกสามคัน ท่านพี่หานโซ่ที่นั่งอยู่เบาะหน้าข้างคนขับวันนี้ดูเหนื่อยล้าเหมือนจะง่วงนอนหาวอยู่ตลอดเมื่อคืนไม่ได้นอนงั้นเหรอไปทำอะไรมา จะหาวอีกนานมะมันพากูง่วงไปด้วย เฮียบอกคนที่นั่งอยู่ข้างหน้าตัวเองที่หาวไม่หยุด เอ้ยขอโทษทีการมีแฟนมันเหนื่อยกว่าที่ข้าคิด หมายถึงเรื่องอะไรท่านพี่หานโซ่ถึงต้องเหนื่อยขนาดนี้ไอ้บ้ากามเฮียริวสบถออกมาทันทีที่ท่านพี่หานซั่วตอบข้าเปล่าเจ้าต่างหากที่บ้ากาม บ้ากามอะไรเมียฉันท้องฉันมันพวกทำแล้วเห็นผลเว้ยแกไม่ฉันชนะ แข่งอะไรกันมันใช่เรื่องที่ต้องเอามาแข่งขันอย่างนั้นเหรอปึ้งอี๊ดแรงสะเทือนจากรถที่เหยียบถูกอะไรเข้าทำให้ข้านั้นต้องรีบกุมท้องเอาไว้ก่อนจะหันมองหาต้นเหตุของการสะเทือนนี้ เกิดอะไรขึ้นไอแอล ไม่รู้มีอะไรมาวิ่งตัดหน้ารถเราครับเรามาเร็วผมหลบไม่ทันเลยเหยียบไปแล้ว พี่แอลปลดสายเข็มขัดนิรภัยเพื่อจะลงไปดูแต่โดนเฮียริวห้ามไว้เพราะมันไม่ปกติ เฮียให้พี่แอลขับออกไปเลยโดยไม่หันกลับไปมองว่าเราชนอะไรข้าเริ่มกังวลใจแล้วอ้อมแขนใหญ่ดึงข้ามากอดเอาไว้ความเป็นห่วงที่มีทางสายตาที่ให้ข้าเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม แต่ท้องของข้ามันกำลังหดเกร็งอีกแล้วหรือเปล่านะ อาจจะแค่เจ็บหลอกๆไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง แต่ไม่นานสิ่งที่ตามมาคือความอุ่นที่เหมือนปัสสาวะไหลออกมาแบบที่ข้าเองก็ห้ามไม่ได้ เฮีย น้ำอะไรไม่รู้ไหลออกมา ความร้อนใจที่มีมันทำให้ข้าเริ่มทำอะไรไม่ถูก แต่คนเป็นสามีกลับกอดข้าไว้แน่น ใจเย็นๆ อาจจะน้ำค่ำแตก จากที่กระแทกเมื่อกี้ เราไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด คำพูดที่ดูเหมือนใจเย็นราวกับน้ำแข็ง แต่มันช่างต่างกับหัวใจที่บีบรัด จนสั่นสะเทือนมาถึงข้า ถึงสามีบอกให้ข้าใจเย็น แต่ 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 ไม่เย็นได้ไหม หนูร้อนใจ หัวใจมันบีบจนเจ็บ หนูกลัว กลัวว่าเขาจะเป็นอะไร เขาเป็นลูกเฮียนะ แค่นี้มันต้องสบายมากสำหรับเขาแน่ๆ โกหก เฮียต้องโกหกแน่ๆ หัวใจเฮียเต้นแรงกว่าหมินหมินอีก แต่นั่นสินะคะ เขาสู้มาตั้งหลายเดือน เราจะมาบั่นทอนกันไม่ได้ ที่บ้านของข้าหญิงสาวมิอาจจะสั่งให้ชายหนุ่มทำสิ่งใดได้ มันเป็นธรรมเนียมที่ถูกปลูกฝัง แต่ตอนนี้ไม่เหมือนกัน พี่แอล ช่วยรีบไปถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดได้หรือไม่ ฉันได้ยินหมอหญิงเคยพูดว่าถ้าน้ำค่ำมันหมด สายรกจะพันคอเด็ก ข้าไม่รู้ว่าจริงหรือไม่ แต่คลอดลูกไม่เห็นทรมานอย่างที่ใครเขาว่ากันเลย ถ้าการจะคลอดแล้วมันบีบรัดแค่แบบนี้ ข้าสบายมาก สามชั่วโมงต่อมา ด้านเร็ว ธรรมชาติหรือจะผ่าเอาดีๆ เจ้าของโรงพยาบาลก็ช่วยอะไรเฮียไม่ได้นะ ถ้าเฮียยังเลือกไม่ได้ เฮ้ย ฉันจะบ้าตาย เออ จะมีคนเจ็บไม่ได้แล้วตายไหม ผมเก็บความร้อนใจไว้ในอกตอนนี้อยากจะพูดดังๆว่าโอ๊ย กูอยากจะกรี๊ดแทนเมียจริงๆ เวอร์ซะไม่มี เจ็บสิบชั่วโมงอะท้องแรกนับไปเลย ปากมดลูกเปิดสูงสุดถึงคลอดได้ เนี่ย แค่สามชั่วโมงปวดแค่จิ๊บจิ๊บ จะบอกให้นะ เมื่อปากมดลูกเปิดห้าเซนขึ้นไป บอกเลยว่าปวดบรรลัย พิงพิงเริ่มขู่ที่เห็นผมเริ่มสติแตกเดินไปเดินมา สิบชั่วโมง สิบชั่วโมงเลยเหรอ ถ้าหมินหมินทนไม่ได้แล้วเกิดตายขึ้นมา เอ้ย นี่กูคิดอะไรอยู่เนี่ย จินตนาการของผมนั้นเริ่มทำร้ายตัวผมเองแล้วสิ แล้วถุงน้ำค่ำแตกแบบนี้ ถ้าลูกผมทนรอสิบชั่วโมงไม่ได้ โอ้ย จะบ้า จะทำยังไงดี จะเอายังไงดี หมินหมินอยากจะคลอดธรรมชาติ แต่ผม แต่ผมนั้น เฮีย เฮียเป็นอะไร ยืนเหม่ออะไร จะให้บล็อกหลังผ่าคลอดหรืออะไร บอกสักที หมอสุติเขาทำอะไรไม่ถูกแล้ว ไม่ได้ต้องการเก็บอาการ แต่เดี๋ยวคนรู้ว่าสติแตก ผมดึงตัวเองกลับมา แล้วมองหญิงสาวที่อยู่ในห้องคลอด ที่ตอนนี้นอนบิดไปบิดมาด้วยความทรมาน เพราะหมอบอกว่าคลอดธรรมชาติเด็กจะแข็งแรง มินมินก็เลยตัดสินใจจะยอมอดทน เออ แต่ผมเห็นแล้วผมเจ็บแทนไง ลูกเฮียมีโอกาสรอดกี่เปอร์เซ็นต์ แม่เด็กมีโอกาสรอดกี่เปอร์เซ็นต์ ผมพยายามจะสงบสติอารมณ์ที่มันแตกกระเจิง บอกยากนะเด็กตัวเล็กมากตอนเนี้ยวัดได้แค่ หนึ่งจุดเก้า กิโลแต่ก็แข็งแรงมากพอที่จะคลอดออกมาได้อย่างปลอดภัยนี่เฮียฉันเป็นหมอศัลยแพทย์ทำไมฉันต้องมาทำคลอดเมียเฮียด้วย เฮ้ยเอาเข้าไปฉันก็เป็นแค่ผู้ช่วยหมอตัวจริงคือหมอสูติเอาเถอะโชคดีที่วันนี้ฉันว่างแล้วเฮียก็เหงื่อแตกอะไรเนี่ยตื่นเต้นเหรอพิงพิงถามผมที่ตอนนี้กำลังเอาผ้าเช็ดหน้าซับเหงื่อบนหน้าผาก เออตื่นเต้นห่วงเรื่องความปลอดภัยซินแสทักมาว่าจะมีการพากจากตอนนี้หลอนไปหมดแล้ว เอออะจริงเหรอทำไมเหมือนเขารู้เลยจริงๆแล้ว เอ้ย มันก็ โอ้ ช่างเถอะช่างเถอะพวกหมอจะทำสุดความสามารถก็แล้วกัน สีหน้าเศร้าของมิงพิงทำให้ผมหัวใจชาว่า อะไรเมียผมจะตายเหรอยังไม่ได้ขอแต่งงานเลย อีกด้าน สายสนทนา <laughs> หน้าซีดเป็นไก่ต้มรักเขาแหละเฮ้ยรักเมียแหละดูออกเก่งมาจากไหนก็แพ้เมีย แต่บางทีเมียเฮียก็ไม่น่าคบ ก็ให้มันรู้ซะบ้างว่าฉันเป็นใครอยู่บ้านเลี้ยงลูกดีๆโทรมาให้ทำคลอดเมียคิดได้ยังไงฉันเป็นหมอผ่าตัดนะไม่ได้เป็นหมอทำคลอดจะห่วงอะไรนักหนาไม่มีใครเสียชีวิตเพราะคลอดลูกหรอกนะ ไม่เคยเห็นริวห่วงใครแบบนี้เลยผู้หญิงที่ทำให้ริวรักต้องเป็นคนนิสัยยังไงนะ ทาสรักไม่พูดมากเอออตลอดไม่เถียงไม่ขึ้นเสียงกับสามีเลยสามีเงียบเธอเงียบสามีคุยเธอจะดีใจมากคนสมัยก่อนเลี้ยงลูกยังไงนะถึงได้อยู่ในโอวาทแบบนี้ อืมใช่ใช่เฮียก็รู้สึกว่าอยากจะได้เมียแบบนี้บ้างจัง เฮียเลี้ยงลูกไปเลยชิแค่นี้นะ จบสายสนทนา โปรดติดตามตอนต่อไป มินมินกับเสี่ยวหลงนั้นจะปลอดภัยไหมนะจะคลอดออกมาได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่าแล้วเหอปิงปิงมีแผนที่จะทำอะไรแล้วเธอจะทำสำเร็จหรือไม่ หรือว่าจะโดนเฮียริวรู้แผนก่อนอืมเรื่องราวมันจะเป็นยังไงกันนะ คุณผู้ฟังคิดว่ายังไงบ้างคะเม้นบอกแอดหน่อยนะสุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ